เอาละมาในช่วงนี้มาดูดวงกันหน่อยดูดวงกับ
ใช่เช็กดวงกันหน่อย
ใช่กับอาจารย์พอพัทินีนั่งอยู่กับเราแล้วอาจารย์กุ๊กไก่สวัสดีคร
ค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับอ่ามาดูดวงกันแบบสดสดตัวเป็นๆดิ้นดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กได้เลย
ะ เออ
ทุกคน
เออ
ใช่แล้ว
ตื่นเต้นรอคอยเจอหมอไก่วันนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะวันนี้อาจารย์จะพูดเรื่องอะไรคะ
ยินดีมากเลยค่ะ เอ่อก่อนที่เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาที่
ค่ะ
ครับ
เกริ่นกันไปแล้วนะคะก็ขอพูดเกี่ยวกับเรื่องของวันสงกรานต์สักนิดหนึ่ง
อืม
อ่า
อ่ะเพราะว่าสงกรานต์เนี่ยจริงๆเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทุกเดือนนะคะเพราะว่า
ค่ะ
วันสงกรานต์เนี่ยหมายถึงเรื่องของการยกการย้ายเข้าสู่ราศีใหม่
ครับ
อ่ะแต่ว่าวันสงกรานต์ที่กำลังจะถึงเนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยก็คือวันมหา
อืม
อ่
สงกรานต์
ค่ะ
า
อ่า
อ๋อ
ยิ่งใหญ่เลยทีเดียว
วันมหาสงกรานต์ก็คือวันขึ้นปีใหม่ไทยถูกไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
คือพอพูดถึงเรื่องของวันมหาสงกรานต์แล้วเนี่ยก็ต้องพูดถึงเรื่องของนางสงกรานต์ใช่ไหมคะ
อาใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ครับ
นางสงกรานต์
นางสงกรานต์ปีนี้เป็นยังไงเอ่ย
นางสงกรานต์ในปีนี้เนี่ยมีชื่อว่านางกาลกินีเทวีหรือ
อืม
กาลกินีเทวี
ว่านาง ค่ะ
ชื่อหลาย ๆ คนบอกว่าแรงนะคะอืม
อ่าแรง นอกจากแรงแล้วเนี่ยท่านยังแบบว่ามือมือขวาพระหัตถ์ขวาเนี่ยทรงขอช้างพระหัตถ์ซ้ายเนี่ยทรงปืนโอ
ค่ะ ส่งปืน
้
อืม
อืมมาพร้อมอาวุธ
อย่างงี้
แบบนี้มันเออมันหมายความว่าหมายความว่าไงฮะ
ความหมายจะแรงหรือเปล่าคะ
คือจริงๆเนี่ยความหมายก็คือเหมือนกับว่ายังมีความแบบวุ่นวายอยู่ในบ้านเมือง
อ๋
ค่ะ
อ่าความไม่สมัครสมานสามัคคีกันแต่ว่า
อ
อ๋อ
ท่าของนางสงกรานต์เนี่ยก็คือท่าเสด็จสายญาติหลับตามาบน
ครับ
นอนหลับ
บนหลังกุญชรหรือว่าช้าง
ค่ะ
ค่ะท่าทางของนางสงกรานต์เนี่ยจริงๆอ่ะมีสี่ท่าหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะทำไมนางสงกรานต์บางปียืนมาบ้าง
อืม
นั่งบ้างนอนบ้าง
ค่ะ
ก็คือเราจะดูว่าเราเนี่ยเข้าสู่ปีใหม่ไทยเนี่ยในช่วงเวลาเท่าไหร่สมมติว่าเราเข้าปีใหม่ไทยเนี่ยในช่วงหกโมงเช้าถึงเที่ยง
ครับ
ค่ะ
นางสงกรานต์ก็จะยืนมา
ก็จะ อ๋
ยืนอ๋อ
อ่า ใช่แต่ถ้าสมมติว่านางเอ่อเราเข้าปีใหม่ไทยเนี่ยในช่วงเที่ยงถึงหกโมงเย็น
อ
ค่ะ
ครับ
นางสงกรานต์ก็จะนั่งมาว่าเริ่มเมื่อยแล้วยืนมาทั้งวัน
อ๋อ
ใช่แต่ถ้าเป็นหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนก็จะเป็น
อันนี้นอนแน่นอน
นอนใช่เหมือน
เพราะว่าเย็นแล้วค่ำแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะนอนแต่ว่าเป็นนอนแบบยังไม่หลับ
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
คือนอนลืมตามา
ก็คือนอนลืมตา
ครับ
ใช่แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าก็จะเป็นนอนหลับตา
ค่ะ ซึ่งปีนี้
โอ้
ปีนี้ใช่ปีนี้เนี่ยเราเข้าสู่ปีใหม่ไทยเนี่ยในช่วงตีสอง
ครับ
อ่ะสองนาฬิกานาง
อ๋อ
ค่ะ
สงกรานต์ก็เลยนอนแล้วก็หลับตามา
ค่ะ
ซึ่งผลของการทำนายเนี่ยนะคะ
อืม
แนวนอนเนี่ยจะดีกว่าแนวตั้ง
อืม
เหรอคะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่านางสงกรานต์ปีนี้จะพกอาวุธค่อนข้างจะร้ายแรงเนาะ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบเลือดตกยางออกคือมันยังแบบ
อา
มีความแบบทะเลาะกันถามว่าในบ้านเมืองยังมีทะเลาะกันไหมก็ก็มีบ้างแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบเลือดตกยางออกไม่ได้แบบสู้กันแบบขนาดนั้น
อืม
อารมณ์ประมาณว่าลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
ใช
ยังมีอยู่บ้าง
แต่ไม่ถึงใหญ่โตอะไร
่ ใช่ค่ะใช่
อืมค่ะ แล้วก็มีอะไรที่ต้องระมัดระวังไหมคะสำหรับในปีนี้
โอเคถ้างั้นเรามาดูดวงกันเลยดีกว่า
มา
อาได้ค่ะ
อ่าสามราศี
สามราศีจัดอันดับกันเลยแบบเน้นๆเลยว่าสามราศีที่ต้องระวังใน
ใช่ค่ะ
อืม
เรื่องของการเดินทางช่วงนี้ช่วงสงกรานต์
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
เอาอันดับที่สามก่อนเลย
ครับ
ค่ะ
อ่าเราจะนับถอยหลังกันนะคะอันดับที่สามเนี่ยคือชาวราศีสิงห์ไม่แน่ใจโดน
อ่า ชาวราศี
ราศีสิงห์
ใครบ้าง อ่
สิงห์ที่เกิ
ก็คือ
า
ดในช่วง
เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาถึง
อ่า
สิบหก กันยายนนะคะ
ครับ
อ่าใช่ค่ะชาวราศีสิงห์เนี่ยต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการแบบเหมือนกับเดินทางแล้วไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้อาจทำให้แบบเกิดเหตุแบบหงุดหงิดรำคาญใจไม่มีความสุขแต่ว่าไม่ได้ถึงแบบรุนแรงถึงขั้นเลือดตกยางออก
อืม ค่ะ ก็คือแค่มันหงุดหงิดน่ะ
อย่างเช่นว่าจะเดินทางไปพิษณุโลก
อืม
อ่า
ก็ขับเลยไปเชียงใหม่
เดี๋ยวๆเลยไปไกลขนาดนั้น
เออประมาณนั้นเลยใช่ค่ะ
ก็ผิดแผนไง
เลยเหรอคุณ
ขับเลย
เขาอาจจะต้องมีเปลี่ยนแผนแบบชั่วคราว
ใช่ผิดแผน
แล้วทำให้เราแบบ อะ แผนที่วางไว้ล่ม อย่างงี้ใช่ไหม
เออใช่ใช่ค่ะใช่
อืม
อ๋อ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องระวังก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของช่องท้อง
ค่ะ อืม
ทางเดินอาหาร
ค่ะ
ค่ะ
ต้องระวังเรื่องของแบบเหมือนกับอาหารเป็นพิษ
อาหารการกิน
ครับ
เออท้องเสียหรือว่าปวดท้องอะไรพวกนี้ต้อง
หน่อย ค่ะ
กินอะไร
หน้า
ระวัง
ต้องระวังนะ
ร้อนไงอืม
ใช่
ค่ะ
แล้วก็มาอันดับที่สองเลยดีกว่า
อา
ค่ะ
อ่าอันดับที่สองนี่คือชาวราศีตุล
ราศีตุลก็คือเกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ จนถึง สิบห้า พฤศจิกายน
ค่ะ
โอ้โฮราศีนี้เป็นยังไง?
ต้องระวังอะไรบ้างคะ
มีใครอยู่แถวนี้ไหมคะ?
<chuckles>
ชาวราศีตุลเนี่ยตอนนี้ดวงอยู่ในภพอริ
พบอริ
ภพอริอ่าในทางโหราศาสตร์เนี่ยภพอริหมายถึงเรื่องของปัญหาคือปัญหาเนี่ยจะเกิดขึ้นจากตัวตัวของชาวราศีตุลเอง
ค่ะ อืม ตัวเอง
ใช่เกิดจากความประมาทอะไรอย่างนี้ถ้าช่วงนี้ชาวราศีตุลเนี่ยจะต้องแบบเหมือนกับขับรถขับราหรือว่าอะไรต้องระวังเรื่องของความอ่อนเพลีย
ค่ะ
ค่ะ
การหลับในแบบเออไม่พร้อมมาสำหรับการเดินทาง
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
อ่าต้องระวังแล้วก็อีกเรื่องนึงคือช่วงเนี้ยสงกรานต์บางคนชอบทำแบบกิจกรรมที่มันแบบ
แอดเวนเชอร์หน่อย
เออ
ผจญภัยหน่อย
โลดโผนผาดโผนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือต้องระวังเพราะมีโอกาสจะเลือดตกยางออกได้
โอ้โฮ พอจะไป
อ๋อ
อ่า
อ้อ
ทำอะไรแผลง ๆ นี่ต้องระวังนะ
ใช
ขึ้น
่
อาจจะไปเลื่อนไปก่อน
เล่น สาดน้ำบนท้ายรถกระบะก็ต้องระวัง
อืม
เอออาจจะกลิ้งลง
ด้วยนะ
เออ
โอ้ อันนี้สำคัญ
มาได้อะไรเงี้ยต้องระวังเลือดตกยางออกนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
มาแล้วก็มาดูอันดับที่หนึ่งกันเลยดี
โอ๊ย
อันดับที่หนึ่ง
กว่า
นี่คือ
ราศีนี้ต้องระวัง
อืม
ต้องระวังที่สุดเลยใช่ไหมคะ?
ให้หนักเลย
ใช่ค่ะราศีนี่คือราศีพิจิกค่ะ
ครับ
ราศีพิจิกก็คือเกิดตั้งแต่วันที่
อ่า
สิบหก พฤศจิกายน ไปจนถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงจะคล้ายๆกับของราศีตุลเลยถ้าคู่นี้นี่แบบเดินทางไปด้วยกันนี่แบบโอ้โหพาล่มเลย
อืม ด้วยกัน
อ๋อเหรอคะ
เออ
อ่ะเช็ค
แนะนำว่าเลิก
เพราะฉะนั้น
สมาชิกดีๆนะ
คบกันค่ะ
เออเอาแบบมีสอง
<chuckles> ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
ต้องถามดวงกันก่อนหรือเปล่า
เออ ใช่ถ้าสองคนนี้แบบมาด้วยกันเนี่ยโอ้โหพากันไปแบบออกนอกทางเลย
ต้องตั้งสติเยอะๆ
ครับ
อะไรอย่างนี้ค่ะต้องระวังจะคล้ายๆกันก็คือระวังเรื่องของแบบการเดินทางความประมาทในการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยอืมการแบบว่าแบบพักผ่อนไม่เพียงพอเราง่วงนอนขับรถแบบอาจจะหลับในได้
อืม อ๋อ
ครับ
ก็คล้าย ๆกัน
แล้วก็อีกใช่แล้วก็เรื่องของการทำกิจกรรมอย่างที่กล่าวไปว่าทำกิจกรรมที่มันแผลงๆผาดโผนอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ทำกิจกรรมที่ปกติเราไม่ได้ทำ
ค่ะ
อื
ครับ
อืมต้องระวังความแบบเหมือนกับเลือดตกยางออก
ม แล้วอย่างงี้หลาย
เอาล่ะหลาย ๆคนก็เป็นกังวล
ๆคนกังวล
อืม
น่ะสิจะแก้เคล็ดยังไงดี
แล้วเออ
ถ้าเกิดว่าเกิดในราศีที่กล่าวมา
ค่ะ
สาม อันดับเนี้ย
มี
ค่ะ
มีวิธีไหมคะ?
ทางออกไหมคะ
มีวิธีการแก้เคล็ดค่ะไม่ต้องกังวล
ค่ะ
นี่ไม่ต้องกังวล
ไป
อา
นะ
อ่าให้เรา
นั่นก็คือ
ค่ะให้เราทำบุญตามดาวเสาร์
ครับ
ค่ะ
อ่าเพราะดาวเสาร์เนี่ยทางโหราศาสตร์เนี่ยจะหมายถึงเรื่องของโทษทุกข์ถ้าสมมติเราทำบุญดาวเสาร์หมายถึงเรื่องของการสะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์
อ๋อใช่อย่างแรกที่จะให้ไปทำเลยก็คือการปล่อยปลา
ปล่อยปลา
ปล่อยปลาปล่อยสัตว์น้ำที่แบบเป็นสีดำ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เป็นสีดำเหรอครับ?
เช่นปลา
เออ
ไถ่ชีวิตสัตว์น้ำที่เป็นสี
ดุก
อืม
ดำ
อ่าเช่นแบบพวกปลาดุกปลาไหลอะไรพวกเนี้ยดำๆหรือ
ครับ
อืม
ไม่ก็หอยขมก็ได้
หอยอา
อา
อ่าหอยขมก็ก็ก็สีดำเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่าค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการแบบบริจาคโลงศพ
ค่ะ
ให้กับแบบศพผู้ยากไร้พวกแบบว่าพวกแบบศพอนาถาอะไรพวกเนี้ยก็คือถือว่า
อืม ค่ะ
ครับ
เป็นดาวเสาร์เหมือนกันมันจะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้
อา
ค่ะ บางคนถ้าไม่มีสัตว์น้ำสีดำได้ไหม
อ่า
ทำไมต้องเป็นสีดำ เกี่ยวข้องยังไงนะคะอาจารย์
เพราะว่าสีดำเนี่ยในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นดาวเสาร์
ครับ
อ๋อ
อ่าก็คือเป็นทำบุญทำบุญตามดาวเสาร์นั่นเอง
ก็ต้องเป็นสัตว์
อืม
ค่ะ
น้ำสีดำนะคะ
ใช่เลยค่ะ
อืม หรือว่าบริจาคโลงศพ ทำบุญโลงศพก็ได้เอาล่ะ
ใช่ค่ะ
มีเรื่องของโชคร้ายแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องมาดูคนที่ดวงดีโชคดีกันหน่อย
สาม อันดับแรก
โดยเฉพาะ
ค่ะ
ราศีที่จะโชคดี
เรื่องของโชคลาภ
อา
เออ ในช่วงสงกรานต์มีราศีอะไรบ้างคะ
อืม
ไม่ต้องมีข้าวนงข้าวเหนียวอะไร
<laughs>
โชคลาภนะ
ค่ะ
ค่ะ
เงินทองจะไหลมาเทมาช่วงนี้มีอะไรบ้างครับ
โอเคเรามาดูกันที่อันดับที่สามก่อนนับถอยหลังเหมือนเดิมนะคะอันดับที่สามเนี่ยคือชาวราศีเมษค่ะชาวอ่า
ครับ ราศีเมษก็คือเกิดในช่วง
เกิดตั้งแต่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคมค่ะ
ครับ
อ่าโอเคชาวราศีเมษเนี่ยในช่วงนี้ดาวประจำตัวค่อนข้างจะโดดเด่นมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการได้ลาภก้อนใหญ่
โอ
ค่ะ
โอ้โฮ
้
อ่าลาภก้อนใหญ่นะแต่ว่าเป็นลาภที่เกิดจากความอุตสาหะหมั่นเพียร
คือต้องพยายามเอง
มันไม่ได้มาง่ายๆแล้ว
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ลาภลอย
อ่
ครับ
ถูกไหมคะ?
าไม่ใช่ลาภที่เกิดจากการเสี่ยงดวงเนี่ยใครจะไป
เออ
อา
ขูดหวยขูดอะไรอย่าพึ่ง
<chuckles> อย่าเพิ่งใจเย็นๆ
อ่าเราต้องแบบขยันก่อนตอนนี้นะคะช่วยเหลือตัวเองไปก่อน
<chuckles> ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยที่แบบเขาโชคดีเลยก็คือเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยจะคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนในเรื่องของการงานจนการงานเนี่ยประสบความสำเร็จ
อืม
ครับ
อ่าโอเค
ค่ะ
เอาล่ะ อันดับที่สองล่ะครับ
โอเคอันดับที่สองนะคือชาวราศีพฤษภค่ะ
พฤษภ
พฤษภนะคะ ก็เกิดสิบสี่
ชาวราศี
พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายนนะคะ
ครับ
โอเคค่ะชาวราศีพฤษภนะคะช่วงนี้ดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ในตำแหน่งมหาอุด
อืมคือยังไงคะ?
อ่ามหาอุด มหาอุด
ฟันแทงไม่เข้าหรือยังไงครับ?
เออชื่อคล้ายๆกับยันมหาอุดเนาะ
เออ
ครับ
อ่ามหาอุดในทางโหราศาสตร์เนี่ยจะหมายถึงเรื่องของความยิ่งใหญ่
อ๋อ
ความแข็งแกร่งการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
อืม อา
ครับ
อ่าแสดงว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยถ้าช่วงนี้เนี่ยเจอปัญหาเจออุปสรรคในชีวิตเนี่ยหาทางแก้ไขไม่ได้เนี่ยตอนนี้จะเริ่มค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ
ค่อยๆดีขึ้นเอง
จะคลี่คลายขึ้นเรื่อย
อ่า
ๆ
ใช่ค่ะใช่แ
ค่ะ
ค่ะ
ล้วก็จะมีเรื่องของการลงทุนด้วยถ้าช่วงนี้
อา
อืม
ลงทุนเล่นหุ้นอะไรเนี่ยก็คือจะได้รับผลตอบแทนที่น่าพึงพอใจ
แปลว่าเกี่ยวกับตัวเลขนี่ได้อยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
ได้อยู่ค่ะ
เรื่องของหุ้นเรื่องของ
ลงได้อยู่อันนี้ราศี
ทุก
หุ้น
อะไรนะคะราศี
ประเภทนะ
ราศี
พฤษภ
ราศี
พฤษภ
ค่ะ
พฤษภ
อืม ไม่ใช่ค่ะ
อืม
<chuckles> ไม่ใช่ของน้องใบตองนะ
<laughs> ค่ะ
อา
มีดีกว่านี้ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
ดีกว่านี้คืออันดับที่หนึ่ง
อ่าอันดับที่หนึ่งราศีที่ช่วงนี้โชคดีที่สุดคือราศี
อา
ราศีอะไรคะ
ราศี ราศี
ราศี
มีนค่ะ
มีนเย้ ปรบมือหน่อย
ราศีมีน
ใครราศีมีนบ้าง
เงียบเลยค่ะ
สิบสี่มีนาคมถึง
ตอนนี้เงียบ
สิบสอง เมษายนนะ
อ้าว ใครที่เกิดในช่วงนี้โชคดีจริง ๆ
อ่ะ
โชคดียังไงคะ
ชาวราศีมีนเนี่ยช่วงนี้มีเกณฑ์ผู้ใหญ่อุปถัมภ์
ครับ
อืม
อ่าคอยช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องการงานจนแบบว่าประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าสมมติว่าแบบมีแผนงานโครงการอะไรเนี่ยให้รีบลงมือทำเลยเพราะว่าโอกาสเนี่ยมาถึงแล้ว
ค่ะ อ๋
อ๋
ค่ะ
อ
อ
เออแล้วก็อีกเรื่องเนี่ยชาวราศีมีนเนี่ยไม่ได้แบบตัวเปล่าเล่าเปลือยนะนอกจาก
ค่ะ
ครับ
มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเนี่ยยังมีเพื่อนมีมิตรสหายเนี่ยที่คอยแบบให้การสนับสนุนอีกต่างหาก
โอ้โฮ เรียกว่าโชคสองเด้งเลยอะ
เออ ใช่แต่ว่าคือพลังของทางเพื่อนฝูงเนี่ยจะสู้ผู้ใหญ่ไม่ได้เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะพาไปถึงความสำเร็จเลย
ครับ
อ๋อค่ะ
อา จะเจอผู้ใหญ่ใจดีคอยสนับสนุนนั่นเอง
อืม
แล้วนอกจาก
และ
ค่ะ
นี้ยังมีวิธีในการเสริมดวงอีกด้วย
ค่ะ
ใช่
เอาให้มันดีขึ้นกว่านี้อีก
ดีกว่านี้อีกดีแบบ
ดีแล้วต้องดีขึ้นอีก
เบิ้ลๆไปเลยค่ะ
ครับ
เออ
ค่ะทำยัง
อ่า
<chuckles>
อย่างแรกเลยค่ะ
ไงคะ
ค่ะ
ครับ
ให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง
แสง
อ่า
ค่ะ
สว่าง
ใช่เช่นแบบการแบบถวาย
ไฟฉายหลอดไฟ
ถวายพระอาทิตย์เหรอคะ
ได้ได้
ไม่ใช่ อันนั้นสว่างไป
อ๋อ
ค่ะเช่นแบบว่าการทำบุญแบบถวายหลอดไฟ
ครับ
ค่ะ
การเติมน้ำมันตะเกียงหรือว่าการถวายปัจจัยค่าไฟให้วัดก็ได้
อ๋อบริจาค
อ๋อ
เออ
ทำบุญค่าไฟค่าน้ำกับวัด
อ่าใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือให้ทำบุญกับคนใกล้ตัวเพราะช่วงนี้สงกรานต์แบบหลายคนก็แบบไปต่างจังหวัดเพื่อทำบุญหรือว่าบางทีก็แบบว่าไปต่างประเทศ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ครับ
ไปทำบุญแบบไกลเลยแต่ว่าลืมคนใกล้ตัว
โอ
ค่ะ
อ่าลืมญาติผู้ใหญ่ใกล้ตัว
้
ลืมลืมพระในบ้าน
อ่า
โอ้ใช่คุณพ่อคุณแม่
ใช่ถูกเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละ
ช่วงนี้ก็คือแบบว่าอยากจะให้แบบเหมือนกับพาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยไปทำบุญไปทำกิจกรรมอะไรร่วมกันเนี่ยอันนี้ก็คือถือว่าเป็นกุศลอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ค่ะทำ
ค่ะ
เอาล่ะ
ดีกับคนในบ้านรดน้ำดำหัวของขวัญผู้ใหญ่
ใช่เลยค่ะ
ในช่วงสงกรานต์นะคะ ก็จะทำให้คนราศีมีน ราศีพฤษภและราศีเมษนั้นดวงดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก ส่วนคนที่เกิดราศีอื่นๆก็ไม่ต้องหมดหวังใช่ไหมอาจารย์ทำตัวให้ดีก็ดีเองได้เหมือนกัน
ค่ะ อ่าใช่ค่ะใช่
แล้วก็ทำบุญได้ช่วงสงกรานต์
อ่า แล้วก็
ค่ะ
แบบนี้นะคะ
นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถติดตามผลงานของอาจารย์ได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่เลยทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ หน้า สิบเอ็ด ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐติดตามกันได้กับ
ค่ะ
เช็คดวงรายวันกันได้
คอลัมน์ของอาจารย์ ถูกต้องนะครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์กุ๊กไก่นะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่ะ
ับ
ะ
อาจารย์จะมาอยู่กับเราในทุกๆวันศุกร์แบบนี้นะคะติดตามกันดูเผื่อว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะดึงคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยที่ส่งข้อความมาพูดคุยกับเราเนี่ยมาตรวจสอบดวงชะตากันให้แบบสดๆในรายการกันเลย
ครับ ครับ